นี่อันนี้เป็นวิวที่นอกหน้าต่างนะคะ อลังการเวอร์ เหมือนฉากในหนังเลยเนาะ แบบเป็นหมู่บ้านแล้วก็แบบเด็กๆปั่นจักรยานตามทางเท้าอันนี้ <laughs> สวยมากเลยอะ่ะ คือที่มินพักก็จะอยู่ค่อนข้างนอกเมืองหน่อยนะคะ เพราะว่าใกล้กับ airport เลย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง lalalace นะคะ กลับมาพบกับมินอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคนได้ฤกษ์สักทีค่ะ มินได้มาเลโอเวอร์ในแกตวิกลอนดอนนะคะ ก็คือในประเทศอังกฤษนั่นแหละ ทุกคนจะเห็นความบ้ง ความพลาด ความแห้วของมินมาตลอดนะคะ ว่าทุกครั้งที่มินได้มาเลโอเวอร์ในประเทศอังกฤษเนี่ย มินไม่เคยได้มีโอกาสออกไปเที่ยวข้างนอกหรือไปชมเมืองเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามินมา land ตอนดึกใช่ไหม สมมติมิน land ดึกของวันนี้อีกวันหนึ่งเช้าวันถัดไปมินต้องทำ flight กลับแล้วค่ะทุกคน คือมีเวลาเลโอเวอร์แบบแค่ 10 กว่าชั่วโมง ซึ่งเวลานอนก็กินไปแล้วหลายชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนสักที่เลยตั้งแต่มาที่
เดี๋ยวจะพาดูห้องนิดหน่อยก่อนออกไปนะ ห้องแบบน่ารักมาก เพราะว่าห้องนอนเล็กๆ แต่ว่าก็โอเคอยู่มีความแบบว่าอบอุ่นอบอุ่น
เป็นประตูทางเข้าใช่ไหมทุกคน นี่ห้องนอนจริงๆแบบค่อนข้างเล็กเลย เพราะว่ามินยืนอยู่ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยมีแค่นี้แล้วอะแล้วก็เป็นเตียง มีรูปภาพติด art เหมือนเดิม นี่เป็นมุมของกินนะคะทุกคน ถ้าหลายๆคนติดตาม vlog มินก็น่าจะเห็นกระเป๋าคู่ใจนี้เนาะ <laughs> เป็นกระเป๋าของกินคู่ใจ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำน่ารักน่ารักนะคะทุกคน เนี่ยมีแค่นี้กระเป๋าเดินทางแล้วก็ตะด้าแค่นี้เอง ก็ไม่ได้แต่งตัวหนาอะไรมากใส่โค้ทแบบครึ่งตัวแล้วก็ด้านในเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ เพราะว่าข้างนอกไม่ได้หนาวมากแต่ว่า windy นะ นี่ได้ ticket มาแล้ว ก็คือเป็น ticket ของ shuttle bus ของโรงแรมจ้า สะดวกมากแล้วก็โชคดี เพราะว่าไม่มี cash เลย เลยจ่ายเป็น credit card ไป มารับเราตรงนี้นะคะ เป็น pick up point ข้างๆ ล็อบบี้เลยเมื่อกี้มันเพิ่งเดินมาจากทางนั้น นี่เดี๋ยวตอนนี้จะถ่ายบ้านรอบๆโรงแรมให้ดู คือสวยมาก ทุกคนถ้าลมเข้ากล้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าลมแรงมาก นี่น่ารักไหมอะน่ารักมากเลยอะชอบ ทุกคนจริงๆแล้วมินเลือกเวลาออกมาเที่ยวได้ดีมากเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ land เช้ามินมีเวลานอนไปเยอะแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ก็แน่นอนร้านอาหารทุกร้านต้องเปิดแล้วไม่แห้วเหมือนเวลาไปยุโรปแต่ละที่คือมินต้องไปรอร้านอาหารเปิดตอนบ่าย 2นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเปิดแน่นอนเพราะว่ามินไปถึง airport ก็น่าจะประมาณ2โมงกว่าๆแล้วอะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังรอรถมารับอยู่รถมารอบ2:15นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วแหละ เหลืออีกประมาณ 10 นาที
ก็นั่งรออยู่ตรงนี้ไปก่อน อากาศที่เนี่ยตอนเนี้ยคือกำลังดีค่อนข้างเย็นแต่ไม่ได้หนาวขนาดนั้น อากาศประมาณ12-13 องศา แต่ว่า plus windy บวก rainy นะคะ ก็ตอนเช้าเนี่ยโคตรหนาว แต่ว่าตอนเนี้ยแบบโอเคแล้ว เริ่มมีแดด เริ่มมีอะไร แต่ว่ายังมีลมเหมือนเดิม ก็เลยแบบยังคงความหนาวอยู่นิดนึง คือเมื่อกี้มิ้นไปถามทางมาแล้วทุกคน เขาบอกว่าให้ขึ้นมาชั้น 2 ตอนนี้มิ้นอยู่ชั้น 2 แล้วก็กำลังจะหาที่ซื้อตั๋ว แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าที่ไหน น่าจะเป็นตรงนั้น เพราะเขาบอกว่าเป็น train station แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่าแบบเขามีตั๋วเป็นอะไรไงบ้าง แต่ตอนแรกอะอยากจะไปแบบ express เพราะอยากถึงที่นั่นให้ไวที่สุด เพราะว่าฟ้ามันจะมืดแล้ว แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้กดเงินเลยด้วย ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น คือเราจะคว้าน้ำเหลวไม่ได้นะคะ vlog นี้จะต้องได้ลงค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยว กำลังเดินไปดู station ที่ใหญ่มากทุกคนแบบมีหลายแพลตฟอร์มเลย คือแบบใหญ่จริง จะหลงไหมจ๊ะ เดี๋ยวกำลังจะไป get ticket ตรงนี้เลย มีตู้อัตโนมัติ เราก็กะว่าจะใช้บัตรเดบิตไทยซื้อ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป London Victoria นะคะ เนี่ยเราก็ดูตามจอนี้เลยว่ามันอยู่ที่แพลตฟอร์มไหน อันนี้มินต้องไปแพลตฟอร์ม 5 นะ แพลตฟอร์ม 5 ก็อยู่ทางนี้เลย โอเค เนี่ยคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากมาก แต่ว่าต้องรู้จักสังเกตทาง แล้วก็มีไหวพริบนิดนึงในการเที่ยวคนเดียวนะคะ ตอนนี้เราตกรถไฟกันแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกคือแบบ ดูไม่เป็นเลยอะมันจะมีจอให้ดูแต่ว่า เกือบลงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว next station นะสถานีถัดไปอะจะเป็นวิกตอเรียแล้ว เท่ากับว่าคือใช้เงินซื้อเวลาล้วนๆ เพราะว่า ซื้อมาในราคา 19.90 ยูโรนะคะทุกคน นั่นแหละ มีเงินก็คือใช้ซื้อเวลา คนตอนนี้เราออกจากรถไฟมาแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาจากโรงแรมมาถึงที่เนี่ยที่สถานีลอนดอนวิกตอเรียเนี่ย ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มๆเลย เพราะว่าออกมาตั้งแต่บ่าย 2:15 ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3:20 กว่าแล้วเนาะก็1 ชั่วโมงกว่ากว่าจะมาถึง คนออกมาจากสถานีก็เจอเซอร์ไพรส์เลย ก็อย่างที่หลายคนรู้กันคือประเทศที่เขาแบบรณรงค์เรื่องการขับรถเรื่อง ฝุ่นควันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีที่จอดจักรยานรองรับทุกๆสถานีหรือว่าทุกๆที่ที่ทำไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานสถานีรถไฟอะไรเงี้ยเขาก็จะมีหมดเลยดูดิคือเยอะมากอะ ทุกคนเห็นบัสแดงไหมบัสแดงในตำนานนะที่ทุกคนแบบว่าจดจำได้ของเมืองลอนดอนก็คือแบบมีหอนาฬิกาบิ๊กเบนแล้วก็บัสแดงวันนี้ได้มาเห็นแล้วทุกคนตื่นเต้น ทุกคนคือแบบตอนนี้ก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่ามาที่นี่แล้วอะ คือไม่น่าเชื่อจริงๆชีวิตนี้คือแบบ plan ว่าเป็นหนึ่งใน bucket list ว่ายังไงก็ต้องได้มาก่อนตาย แบบดีใจอะคือวันนี้ได้มาแล้วว่าคือมาเห็นบ้านเมืองเขาด้วยตาตัวเองอะมันฟินกว่าเห็นในรูปอีกนะทุกคน แล้วแบบเราก็ติดตามดูเลโอเวอร์ของคนอื่นมาตลอด แล้ววันนี้แบบเราได้มาถ่ายคลิปเอง ที่เนี่ยในลอนดอนน่ะทุกคน มันคือความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะแบบคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะฝันว่าอยากจะมาที่นี่กันนะ แต่ว่าแบบ ต้อง make it true นะคะทุกคนต้องทำให้ได้ค่ะ ถ้าอยากจะมาก็ต้องสู้นะคะ มินก็ <laughs> กว่าจะได้มาที่นี่ก็บอกว่าผ่านวิบากกรรมหลายอย่างมามากมายนะ วันนี้ก็ได้มาแล้ว ดีใจมากเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้หิวอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาของกินก่อน อันนี้เป็นโรงแรมนะทุกคนสวยมากเลยอ่ะ คือสถาปัตยกรรมเขาแบบ โคตรคงความแบบยุโรปอ่ะ สวยมากๆ รถแท็กซี่น่ารักมาก เป็นลายโค้ช น่ารักมากเลยอะ ตรงนั้นก็มีคันนึงเห็นปะ เป็นสีดำ น้ำมูกจะไหลอีกแล้ว ตรงเนี้ยที่เดินอยู่อ่ะ เหมือนเป็นพวกจัตุรัสที่คนมาเดินช้อปปิ้ง มาเดินแบบว่า มีคาเฟ่ มีร้านอาหารให้นั่ง คือแบบ feel แบบดีมาก เพราะว่าหน้าหนาวเงี้ย สมมติว่านัดเจอเพื่อนกันแถวนี้ คือแบบดูเป็นเหมือนย่านสยาม ย่านอะไรเลย แบบร้านค้าเยอะมาก หลังจากจบทริปนี้เป็นหวัดแน่ๆ คือแบบมือชาอีกแล้ว เดี๋ยวตอนเนี้ยว่าจะข้ามถนนไปดูร้านอาหารฝั่งนู้น เพราะว่าแบบดูมีพวก street food มี junk food ให้กินเยอะ และดูว่าน่าจะมีเยอะนะ และยังไม่รู้เดี๋ยวเดินดูเช็คก่อน เฮ้ย สวยมากเลยอะ คือลมดีมากทุกคน แต่ว่ามันหนาวเกินไปไม่อยากได้ลมเลย ทุกคนคือตอนนี้เลือกร้านได้แล้ว เข้ามาในร้านร้านหนึ่ง ชื่อว่า Wok a Fire Victoria <laughs> ก็คือเป็นร้านที่แบบเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาผัก เอาเนื้อ เอาเส้น เอาข้าวมาผัดรวมกัน แล้วแต่เราเลือกเป็น choice ของเราเอง it's up to you แล้วก็ ค่าเสียหายทั้งหมด 8.45 ยูโร เอ้ย 8.45 ปอนด์นะคะทุกคน นั่นแหละ ก็เป็นเงินไทยเท่านี้เลยนะคะ เฮ้ย น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าดูจากที่เขาผัดผัดดูแซ่บเดียว เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงกันนะคะ รสชาติ นี่ ตรงนี้มีพริก ให้ใส่ด้วย แต่ไม่รู้แบบรสชาติเหมือนพริกของไทยไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย น่ากินมากเว้ย แล้วคือมันเยอะมาก คือสะใจอีมิ้นเลย ร้อนๆเลยทุกคน เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกย่านเนี่ยมันเหมือนเป็นย่านแบบช้อปปิ้งอะไรเงี้ย มีร้านค้าเยอะมาก แล้วก็แบบคนก็มาเดินเล่นเดินเที่ยวกันแถวนี้ ทุกคนตอนนี้ก็ยังคงเดินต่อไปนะคะทำเวลาเพราะว่านี่ก็เริ่มเย็นแล้ว4 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวฟ้ามืดแล้วมันจะแบบกลับลำบากแล้วก็ไม่รู้ว่า ระบบขนส่งเขาอะเขาปิดกันเวลาไหนบ้าง เพราะว่ามิ้นต้องต่อรถประมาณ 2-3 ต่อกว่าจะถึงโรงแรมอะมันไม่ได้แบบแค่ต่อเดียวถึงเลยอะไรเงี้ยก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันแหละขากลับคิดว่าน่าจะหนักกว่าขามา เพราะว่าขากลับมิ้นจะลองนั่งเป็นรถ Underground แบบปกติเลยอะแล้วก็ไปต่อรถเป็น shuttle bus ที่ไปโรงแรม แต่ว่าต้องไปต่อที่สนามบินอีกแล้วอะเพราะฉะนั้นแบบมันหลายต่อมากอะทุกคน เฮ้ยหนาวมาก หนาวแบบ oh my gosh นี่มันเดือน February แล้วนะ <laughs> ทำไมยังหนาวขนาดนี้ นี่ในนี้ก็จะเป็นพวก culture แบรนด์ต่างๆ มากมายไก่กอง Bobbi Brown เอ่ย Clinique เอ่ย Lancôme เอ่ยเยอะแยะไปหมด แต่เราไม่ใช่สายช็อปนะ คือเรา สายชมวิว มันดูดีร้านอาหารนี้น่ารักมากเลยอะ คืออยู่ตรงมุมหัวถนนพอดีเลยแล้วแบบ น่ารักอะตกแต่งแบบข้างในดูเป็น garden เล็กๆสวนหย่อมหน่อยๆ ถึงแล้วนะทุกคนคือหอนาฬิกาบิ๊กเบนอะจะอยู่หลัง ที่นี่เลย ที่นี่ก็คือ Westminster Abbey นะคะ สูงสวยสง่าตระหง่านมากๆ แล้วก็ หอนาฬิกาบิ๊กเบนน่ะ มันก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ อยู่ด้านหลังตรงนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเดินเท้าไปอีกไม่น่าจะถึง 500 เมตรก็น่าจะถึงแล้ว คือตรงเนี้ยเป็นจุดรวมนักท่องเที่ยวเลยนะ เพราะว่ามันเป็น feel เหมือนวัดวังบ้านเราอะแบบว่าวัดพระแก้ว หรือว่า feel เหมือนสนามหลวงเสาชิงช้าแถวบ้านเราตรงนั้นนะเออ นั่นแหละ ที่นี่ก็เป็นแบบจุดรวมนักท่องเที่ยวแบบจากหลาย ๆ ชาติที่มาเหมือนกัน สวยมากเลยอะสวยแบบ breathtaking อะทุกคน ทุกคนนี่ยังอึ้งกับความสวยไม่หายเลยอะอึ้งแบบอึ้งมาก ตาค้างมากกับทุกๆที่ที่เดินไปดูอะ อึ้งอะสวยมากอะ ข้างในนี้เป็นเหมือนวังเลยอะแต่ว่าเหมือนกำลัง renovate อยู่ เหมือนจะปิดแบบไม่ให้คนเข้า เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นต่อ และข้างหลังตรงนี้ของมิ้นทาดา ก็คือ London Eye นะคะทุกคน เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบดัง แล้วก็นักท่องเที่ยวชอบมาดูมาถ่ายรูปกัน เพราะว่ามันเป็น feel เหมือนเอเชียทีคบ้านเรา มีชิงช้าสวรรค์แบบกลมๆใหญ่ๆ แล้วก็แบบคนพลุกพล่านมากๆที่นี่ แล้วมันเหมือนว่าเป็นหนึ่งในฉากหนังแบบหลายๆฉากเลยนะ ที่เนี่ยแบบทุกคนต้องมาค่ะ เพราะว่ามันแบบมันสวยมากจริงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วน้ำตรงเนี้ย feel มันเหมือนแบบแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเลยนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปน้ำให้ดูคือแบบน้ำมันไม่ได้สวยใสนะ แต่ว่าแบบบรรยากาศมันดีอะคือคนก็เลยมากันเยอะ นี่ร้าน Souvenir Shop ขายดีมาก คนแบบเต็มร้านเลย นี่มีสามล้อแบบโบราณโบราณ แต่ว่าอันนี้ดูมีความ modern ขึ้นนะ <laughs> โบลายเสือลายโปรดฉันเลย เออ คือน่ารักมากอะคืออยากร้องไห้ Big Ben เขา renovating อะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คือมันคลุมจนแบบไม่รู้ว่าเป็น Big Ben อะทุกคนแบบตกใจมาก คือเขากำลัง renovate แล้วก็มีคนบอกว่าจะเปิดประมาณปี 2021 นะ แต่ว่าคุณพี่ที่เขาขายของ souvenir shop อะเขาบอกว่า you need to come back again next year นี่ก็แบบไอ้เหี้ย seriously คือแบบมาถึงนี่แล้วแล้วเห็นแต่ Big Ben ที่เป็นหน้าปัดอะเห็นตัวแต่ตัวหน้าปัดอะคือแบบไม่เห็นอะไรเลย This is Big Ben Tower, which is renovating and gonna open again around next year. I feel so disappointed, but it's fine because I'm here already and I can see the view around here, so it's alright. Yeah, so next year I'm gonna bid for the flight to London to see how it's going for you, Big Ben. ทุกคนหลังจากแห้วมากๆแล้ว เดี๋ยวมินจะกลับโรงแรมไปนอนแล้วนะคะ วันนี้มินก็ออกมาเดินหนำใจแบบสนุกมากๆเลย เป็นทริปหนาวๆอีกหนึ่งทริปนะคะ ในยุโรปที่แบบว่าอยากถ่ายบรรยากาศมาให้หลายๆ คนได้ดูกัน ตอนนี้ก็ด้วยความที่ Underground ที่เนี่ยมันอยู่ใกล้กับที่มินมา มินก็จะเดินไปลง Underground ได้เลยโคตรสะดวกเลยทุกคน ตอนนี้ก็ไม่หลงทางแน่นอน เพราะว่ามีคนให้ถามทางเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นย่านนักท่องเที่ยวเนาะ ใต้ดินที่ต่างประเทศไม่ได้สะอาดเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ นี่คือ reality ที่ทุกคนจะต้องรู้ คือตามใต้ดินเนี่ยก็จะมีคนไร้บ้าน ที่เป็น homeless อยู่เยอะมากๆเลยนะ คือเห็นแล้วก็แบบสงสารเขาอะในประเทศที่เจริญแล้วก็ยังคงมี homeless อยู่เนี่ยด้านหลังมิ้นคือถ่ายใกล้ๆไม่ได้แบบ มันไม่ดีอะเนาะแต่ว่าแบบถ่ายให้ทุกคนเห็นถึงความแบบ ในทุกประเทศมันมีคนจนคนรวยแหละ แต่ว่า บางประเทศอะคือ เขาแบบไม่มีทางเลือกมากๆอะแล้วเขาก็มาอาศัยอยู่ตามใต้ดินน่ะ ซึ่งแบบเราเคยคิดนะว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องเป็นอย่างนั้นบ้างเราจะแบบเป็นยังไงวะ ไม่มีบ้านอยู่อะมาอยู่ในที่สาธารณะมานอนในที่ที่คนเดินพลุกพล่านไปมา แบบเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็แบบช่วยอะไรมากไม่ได้ คือปกติแล้วอะมิ้นท์อะจะแบบ ให้ของกินหรือว่าให้เป็นแบบว่าเศษเงินเศษเหรียญไป แต่ว่าก็รู้สึกว่าประทังท้องเขาได้ไม่นานหรอก เพราะว่าเขาต้องใช้เงินเยอะอะมันก็แบบ มันอยู่ในประเทศที่ค่าครองชีพแพงก็ต้องแบบ สู้กันไปชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปนะคะ โอเค ตอนนี้มิ้นอยู่ใน Underground แล้ว เปลี่ยน topic เดี๋ยวจะลองให้อยู่ใน Underground แล้วนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะ take Underground เนี่ย แล้วก็ไปเปลี่ยน มันจะมีรถไฟอีกอันหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็นั่งรถไฟนั้นนะเพื่อไป airport แล้วก็จาก airport นั่ง shuttle bus กลับโรงแรมทุกคนคือแบบสาหัสสากรรจ์มากวันนี้นะคะ กับการเดินทางเพราะว่าแบบมันค่อนข้างไกล มิ้นอยู่นอกตัวเมืองเนาะ มิ้นแบบมาจากทางตอนใต้ของลอนดอนแล้วก็ขึ้นมานะ แต่ว่าวันนี้ได้มาเห็นวิวเห็นบรรยากาศก็ดีแล้วแม้ว่าหลาย ๆ อย่างจะ renovating แต่ว่าก็ดีที่แบบได้มาสัมผัสได้ด้วยตัวเอง นี่เดี๋ยวเราต้องไปสถานี London Bridge นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ platform number 3
Safety and security, CCTV is in use throughout London.
ก็คือเป็นความมึนงง แต่ว่าดีนะ เราแคป ใน Google Map ไว้แล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะไป ไอ Brixton นะคะ ไปที่แพลตฟอร์ม 4 กันเลย คือตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดต่อระหว่าง Underground กับRail Train ที่ไปที่ต่างๆ มีหลายแพลตฟอร์มมาก นึกว่าเป็นแบบ airport เลยอะคือแบบใหญ่มากเลย นี่เดี๋ยวเราจะต่อรถไฟอันนี้ไป airport กันนะคะ โอ้ยหนาวมาก ออกมาจาก airport แล้วก็ยังงงแล้วงงอีก ตอนนี้เจอแล้ว เดี๋ยวจะต้องไป coach number 9 นะคะ Guest House and Hotel Buses โอ้โหโคตรหนาว หนาวแบบตอนนี้อากาศลงมาที่ประมาณ 7-8 องศาแล้วอะทุกคน หนาวมาก โอเค นี่ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม ให้ ทุกๆคนมายืนรอตรงนี้ อันนี้7แล้ว8แล้วก็9อยู่ตรงนู้นเลย หนาวมาก ไม่ไหวแล้ว อยากกลับโรงแรมแล้ว คือตอนนี้ รถสายที่มินไปได้อะ G5 แต่ว่าอันนี้เป็น G1 ก็คือไปไม่ได้ G5 ก็คือเดี๋ยวจะมาจอดตรงแพลตฟอร์มที่ 9 โอ้ยทุกคนโคตรหนาวจริงๆว่ะแบบ หนาวมากจริงๆอ่ะหนาวจริงๆหนาวแบบไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่รถจะมาอีกประมาณ 5 นาทีเห็นในแอปโชว์ว่ามาประมาณ1 ทุ่มตรง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:55 แล้วทุกคน เดี๋ยวรอดูกันว่ารถตรงเวลาไหม นี่มาแล้ว เราไปขึ้นรถกัน